สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย
เล่มที่14 บทที่1 พาร์ทที่ 5 การมอบรางวัลแด่เด็กเจ้าปัญหาทั้งสอง ดิอาโบและชิออน จนมาถึงตอนนี้ผมก็แน่ใจแล้วว่าจะไม่มีอันตรายจากการอาละวาดออกมา อย่างไรก็ตามก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ประมาท ท้ายที่สุดคนต่อไปคือชิออนและดิอาโบ ไม่ใช่การพูดเกินจริงเลยว่าทั้งสองคนนี้เป็นกรณีที่ร้ายแรงที่สุดสองคนนี้อาจจะสามารถสร้างอันตรายอย่างใหญ่หลวงได้ และถ้าพวกเขาเกิดอาละวาดขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงข้อเท็จจริงที่ว่าลูกน้องส่วนใหญ่ทุกคนที่นี่จะต้องตกอยู่ในสภาวะที่เขาไม่สามารถไว้วางใจอะไรได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ผมจึงเริ่มด้วยชิออนก่อน ชิออน ผมขอแต่งตั้งให้เธอเป็นวอร์ลอร์ด เจ้าแห่งสงคราม หวังว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะสามารถก้าวข้ามไปอีกระดับ และจงจำไว้ว่าจงประพฤติตนอย่างสงบเยือกเย็นล่ะ แน่นอนค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกที่จะสงบเยือกเย็น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เท่ากับฉันอีกแล้วค่ะ หืม นั่นใครล่ะนั่น ดูเหมือนว่าเธอกำลังพูดถึงตัวเองอยู่ และนั่นก็เป็นการประเมินตัวเองที่สูงเกินไปจริงๆ ผมคิดว่าในที่สุดเธอก็เรียนรู้จากการที่จะควบคุมตัวเองได้ แต่ปรากฏว่าชีออนก็ไม่สามารถเรียนรู้ไปได้ไกล ดีกว่าที่จะจับตามองดูเธอในระยะยาว เอาเป็นอย่างนั้นละกัน แค่อย่าไปโวยวายกับทุกคนที่เธอได้คุยด้วย แล้วก็ดูแลพวกเขาด้วยล่ะ หลังจากพูดอย่างนั้น ผมก็มอบวิญญาณให้กับชีออน แล้วก็ เป็นที่น่าแปลกที่ชีออนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ชีออนเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกแปลกๆ แล้วมองตรงมาที่หน้าผม ผมเฝ้าดูเธออีกครั้งชั่วขณะหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นแบบนี้ก็เทียบเท่ากับว่าชีออนไม่ได้รับรางวัล และนี่ก็เป็นเรื่องที่แย่มาก เรื่องนี้เป็นวิกฤตซะแล้ว เพราะผมไม่มีอะไรจะให้เธออีกแล้ว ขณะที่ผมกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรกับมันดี มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ชีออนเองก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่พวกโยมิกาเอลิกลับหลับไป แม้แต่กลุ่มสมาชิกลับแฟนคลับของชีออนที่ตั้งตัวเป็นผู้พิทักษ์ของเธอ ในบรรดานั้นก็มีผู้คนที่ทำท่าทีแปลกๆ ราวกับมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดูเหมือนว่าถึงแม้จะมีความแตกต่างกันของแต่ละคน แต่พวกเขาดูเหมือนว่าจะได้รับพรในทางใดทางหนึ่ง เป็นเรื่องเหลือเชื่อว่าตัวชีออนเองนั้นไม่มีการตอบสนอง ไม่มีประโยชน์ที่จะคิดมากไปกว่านี้ แต่ปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นเฉพาะกับพวกผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของชีออน ดังนั้นในด้านความรู้สึกของชีออน มันน่าจะดีกว่าที่จะปล่อยเธอไว้คนเดียว เอาละชีออน ถ้าเธอรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติกับร่างกาย ก็มาบอกฉันนะ ใช่แล้วท่านริมารุ อย่างที่ท่านพูดเลย ตัวข้ามีรางวัลพิเศษอย่างก๊อปตะหรือเปล่า ชีออนบิดตัวไปมาพร้อมกับพูดออกมาอย่างนั้น อันที่จริง แม้ว่าพิธีกรรมวิวัฒนาการจะยังดำเนินต่อไป แต่เบื้องต้นผมก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับชีออน และนั่นก็น่าจะเพียงพอแล้ว และก็ไม่จำเป็นสำหรับชีออนที่จะต้องมอบอาวุธใหม่ให้ด้วย เหมือนอย่างของก๊อปตะใช่ไหม เข้าใจแล้วล่ะ งั้นฉันจะสอนเธอให้รู้จักกับวิธีทำอาหารจานพิเศษละ ท่านพูดอย่างนั้นก็หมายความว่าท่านยอมรับว่าข้านำหน้าท่านชูนะในด้านทักษะการทำอาหารแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน อะไรที่ทำให้เธอได้ข้อสรุปมาแบบนั้นกันนะ ต่อให้พลิกสวรรค์กลับมาอยู่บนพื้นโลกได้ก็ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกนะ ชูนะที่อยู่ข้างๆผมก็พูดไม่ออกในคำพูดนี้ แต่แล้วเธอก็กลับมาอารมณ์ดีอีกครั้ง หลังจากที่ได้ยินผมปฏิเสธเธอในทันที แม้ว่าชีออนจะดูไม่พอใจเล็กน้อย แต่เธอก็พลุมพลำออกมาว่า เอาละเราต้องไปขยายครัวกันเดี๋ยวนี้ แล้วเธอก็กลับไปที่แถวพร้อมกับพยักหน้าอย่างพึงพอใจ นั่นก็ดีแล้ว อย่างไรก็ตามคนของชีออน กลุ่มโยมิกาเอลิสีม่วงได้พัฒนาเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก มันค่อนข้างน่าสนใจที่พวกเขาได้กลายเป็น spiritual beings สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ และพวกเขายังมีร่างกายที่แตกต่างจากเผ่าปีศาจ ครอบครองทั้งเนื้อหนังและมีความใกล้เคียงกับเผ่าปีศาจ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาจะไม่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ และนั่นคือการได้ถือกำเนิดใหม่โดยแท้จริง โดยการกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ทั้งหมด ถ้าจะให้ผมต้องพูด มันน่าจะเป็นเดดออกใช่ไหม ปัจจัยจากการเป็นเผ่ายักษ์จากชีออน ได้มีผลต่อพวกเขาและแสดงออกอย่างชัดเจน ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และความแข็งแกร่งนั้นเพิ่มขึ้นมาอย่างมาก บางคนได้รับ skill พิเศษ เช่นเสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย พลังศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามไม่มีใครที่มีเขางอกออกมา แม้ว่าปริมาณแกนเวทจะน้อยกว่าของ Flying Dragon เหล่ามังกรบิน แต่ก็ยากที่จะบอกว่าใครแข็งแกร่งกว่า เมื่อคำนึงถึงความเป็นอมตะของกลุ่มนักสู้สีม่วง โยมิกาเอริ คงไม่มีใครเชื่อผม ถ้าผมบอกผู้คนว่าพวกนั้นมีจุดกำเนิดมาจากเผ่ายักษ์ แต่ระบบนิเวศวิทยาของเวทมนต์นั้นช่างน่าเหลือเชื่อ เป็นเรื่องน่าประหลาดใจเล็กน้อยที่ตัวชีออนเองไม่มีการเปลี่ยนแปลง และพิธีการก็จบลงด้วยความรู้สึกเช่นนั้น ในที่สุดก็ถึงคิวของคนสุดท้าย คนเจ้าปัญหาดิอาโบ ดิอาโบดูท่าทางร้อนรนมานานแล้ว <laughs> ถึงตาข้าถึงตาข้าแล้วใช่ไหมขอรับ รอยยิ้มของเขาให้ความรู้สึกเช่นนี้ และมองมาที่ผมด้วยความคาดหวัง พูดตรงๆ ผมคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่ ถ้าหากพิธีการนี้ถูกยกเลิก คงมีความเสี่ยงมากกว่าการตั้งชื่อให้แล้วอาละวาดออกมาเสียอีก ถ้าใครกล้าเข้ามาขวางตอนนี้ ผมรับรองได้เลยว่า คนคนนั้นคงไม่ได้มีวันกลับมามีชีวิตอีก เอาล่ะงั้นเริ่มกันเลยดิอาโบ ขอรับท่านริมารุ มันทำให้ผมมีความรู้สึกไม่สงบ นอกจากนั้นยังมีลางสังหรณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หลังจากการวิวัฒนาการนี้ดิอาโบจะต้องกลายเป็นหนึ่งในปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่เพียงแต่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนของผมเท่านั้น แต่ผมยังรู้สึกว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าตัวผมอย่างแน่นอน แม้ว่าตัวดีอาโบเองจะพูดด้วยปากของเขาว่าเขาไม่สามารถเอาชนะเซคิออนได้ อย่างไรก็ตามนั่นคงหมายถึงแค่ว่ามีโอกาส หลักฐานก็คือจีอูและเบอร์นี่ซึ่งควรจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่เขาได้จัดการทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว ความทรงพลังนั้นเหมือนอย่างของเซคิออน แต่ดีอาโบให้ความรู้สึกว่าเหนือกว่า กล่าวคือ แม้แต่ในปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาลูกน้องของผม เขาอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำ แม้ว่าตอนนี้ก่อนที่จะได้รับการวิวัฒนาการ ตัวผมในตอนนี้นั้นเปรียบเทียบไม่ได้เลย กับครั้งเมื่อตอนที่ผมเพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมา และนั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งว่า ในที่สุดแล้วดิอาโบที่ได้รับการวิวัฒนาการแล้วจะเป็นยังไง ฉายา Demon Lord ราชาจอมมารปีศาจจะต้องเหมาะกับนายแน่ ถ้าอย่างนั้นก็จงดูแลปกครองเหล่าปีศาจที่เป็นเหมือนหน่วยอาวุธสังหารของผม ต่อไปในอนาคตด้วยล่ะ โดยเฉพาะสามสาวปีศาจ คือ <laughs> ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะขอรับท่านริมารุ โธ่ นี่ฉันจริงจังนะเนี่ย ผมพยักหน้าแล้วทำพิธีกรรมกับดิอาโบ แล้วปีศาจร้ายก็ถือกำเนิดขึ้น วิวัฒนาการของดิอาโบดูเหมือนจะจบลงในพริบตา ผมคิดว่าจะเป็นกรณีที่น่าตกตะลึงเหมือนอย่างของชิออน แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เนื่องจากพลังงานทั้งหมดถูกควบคุมโดยดิอาโบอย่างสมบูรณ์ พลังงานนั้นจึงไม่แสดงออกมา ไม่เลวสำหรับดิอาโบทำได้อย่างสวยงามดิอาโบที่ได้วิวัฒนาการแล้วก็ได้กลายเป็นตัวตนหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ส่วนหนึ่งของพลังนั้นได้ถูกส่งกลับมาผ่านเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณที่ก่อตัวขึ้นใหม่ นี่มันดีไม่ใช่เหรอ เพดานพลังงานของดิอาโบนั้นสูงที่สุดเท่าที่ผมจะจินตนาการได้ ในตอนนี้การวิวัฒนาการของเบนนิมารุและชิออน พวกเขาได้กลายเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดของผู้บริหารของผม ปริมาณพลังแกนเวทนั้นเทียบเท่าได้กับของผมแล้ว และหากพิจารณาถึงประสบการณ์และทักษะอันยาวนานของดิอาโบ ก็รู้สึกเหมือนกับว่า ผมไม่สามารถเทียบกับเขาได้เลย และแน่นอนว่าสิ่งที่ไม่มีใครแม้แต่คาดคิดนั้นกำลังจะเกิดขึ้นมา แต่ก่อนหน้านี้ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงไม่รู้สึกหวั่นไหวเลย ช่างเป็นวิวัฒนาการที่ยอดเยี่ยมดิอาโบ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับคำชมจากท่านริมารุขอรับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บุคลิกของเขายังคงเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาเกิดมีท่าทีที่จะโจมตีขึ้นมา ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็จะต่อสู้กับเขาอย่างจริงจัง แน่นอนว่าความคิดนี้เป็นความลับ เห็นได้ชัดว่าดิอาโบได้เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการของเขาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเล็งไปที่เป้าหมายในการได้รับความสามารถใหม่ นายกำลังจะทำอะไรน่ะ ไม่มีอะไรขอรับ ในการต่อสู้ครั้งก่อนทำให้ข้าตระหนักถึงขีดสุดของความสามารถของข้า ในอดีตข้าเพิกเฉยต่อพลังนี้ แต่เพราะกีคิมสันได้โชว์พลังของเขาออกมา ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วขอรับ ข้าคิดว่าควรจะใช้ทุกอย่างที่ได้ผล นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นายนี่งี่เง่าหรือไงกัน หรือนั่นควรจะเรียกว่าฉลาดใช่ไหม ทำไมผมถึงรู้สึกว่าผมถูกรายล้อมไปด้วยคนประเภทนี้มากมาย คือ <laughs> ข้าคงต้องใช้โอกาสนี้อวดเขาในครั้งต่อไปที่ได้เจอขอรับ เกลียดที่กีกิมสันมา show off สินะ แต่ตัวเองก็จะ show off ตัวเองกลับไป มันโอเคเหรอนั่น แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามองในทัศนคติของดิอาโบมาจนถึงตอนนี้ ก็พอจะจินตนาการได้คร่าวๆว่ากับคนอื่นที่ไม่ใช่ผม เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่จำเป็นต้องให้อาจารย์ราฟาเอลบอก ผมก็สามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเอง ยังไงก็ตามเหยื่อของดิอาโบก็เป็นกี เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องทำใจดี ตราบใดที่ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผม ผมก็จะเมินเรื่องนี้ไปก่อนละกัน ดิอาโบยังสามารถคงทัศนคติของเขามาถึงตอนนี้ได้ เมื่อมองดูเขาแบบนี้แล้ว ก็รู้สึกกลัวว่าเขาจะก่อเหตุการณ์เลวร้ายอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า ถึงจะไม่มีมูลก็เถอะแต่การที่เขาสามารถควบคุมการวิวัฒนาการได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้ ในฐานะผู้บริหารของผม เขาเป็นคนที่พึ่งพาได้ในอนาคต และในเวลาต่อมาก็ยังมีความจริงที่ปรากฏขึ้นอีก พรของดิอาโบนั้นมอบให้กับเวนอมผู้ช่วยของเขา และปีศาจนับร้อยตัวภายใต้เวนอม อย่างไรก็ตาม ในความคิดของผมก็ยังมีข้อสงสัยประการหนึ่ง คือดิอาโบได้กดพลังสำหรับการให้พรไว้แต่นั่นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นดิอาโบก็ไม่มีอะไรที่น่าเหลือเชื่อ แม้แต่การทำสิ่งนั้น ความแข็งแกร่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ได้รับมาจากคนอื่น แต่เขาได้มันมาด้วยตัวเอง รู้สึกเหมือนดิอาโบจะมีสิ่งนั้นอยู่ในใจ แต่เวนอมก็เป็นผู้ชายที่น่าจับตามองด้วย ท้ายที่สุดเขาได้วิวัฒนาการเป็น Demon Noble ขุนนางปีศาจ แต่ก็แค่นั้นเมื่อเปรียบเทียบกับสามสาวปีศาจ หรือแม้แต่เทียบกับมอชและเวลอน เวนอมก็ยังขาดความสง่างาม ไม่มีเหตุผลใดที่เหล่าผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดมาเป็นเวลานาน จะแพ้ให้กับมือใหม่อย่างเวนอม แม้ว่าพวกเขาจะเป็นขุนนางปีศาจเหมือนกัน แต่ก็มีระดับความแตกต่างของระดับชั้นที่ชัดเจน ระหว่างพวกเขา แน่นอนผมเป็นแค่น้องใหม่ ที่เพิ่งดำรงอยู่ไม่ถึง100 ปี ผมไม่คู่ควรกับผู้ยิ่งใหญ่พวกนั้น นั่นคือสิ่งที่เวนอมพูดเอง ดูเหมือนว่าเวนอมเป็นบุคคลพิเศษ ซึ่งเป็นปีศาจยุคใหม่ที่ยังมีประสบการณ์น้อย เนื่องจากเขาเกิดมาพร้อมกับทักษะเฉพาะตัว เขาอาจจะเป็นผู้กลับชาติมาเกิดที่ประสบกับชะตากรรมที่แปลกประหลาด ตัวเวนอมเองบอกว่า แม้ว่าเขาจะจำชาติก่อนหน้านี้ไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะจำภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนได้เป็นบางครั้งบางคราว แล้วหลังจากที่มาถึงประเทศของเราก็มีนิมิตเช่นนี้มากมาย ถ้าเวนอมเป็นผู้ที่กลับชาติมาเกิดก็สมเหตุสมผลแล้วที่เขาจะเป็นคนพิเศษ แต่เวนอมเป็นคนที่รู้จักวางตัวในตำแหน่งที่เหมาะสม แม้แต่เหล่าผู้ที่มีวิวัฒนาการถึงระดับเดียวกันกับสามสาวอสูรก็ไม่กล้าที่จะละเลยหรือดูหมิ่นพวกเธอ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างกันและกันมากขึ้นสำหรับเหล่าปีศาจแล้วมันสำคัญกว่าปริมาณแกนเวทหรือค่าประสบการณ์ หลังจากที่ยืนยันความแข็งแกร่งที่พัฒนาขึ้นของเขา ผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะเป็นเด็กดี แต่ในท้ายที่สุดผมกลับได้ยินอะไรบางอย่างอีกครั้ง จริงสิ ผมเคยท้าทายท่านดิอาโบมาก่อน และตอนนั้นผมก็ได้รับการสั่งสอนว่าช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งคืออะไรตั้งแต่นั้นมา คนโง่ที่กล้าพูดท้าทายด้วยใบหน้าที่มีความสุขนั้น และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเวนอมถึงกลายเป็นคนโปรดของดิอาโบ ไม่เลวในแง่ของผลลัพธ์ ท้ายที่สุดเวนอมได้เรียนรู้มากมายจากประสบการณ์ในครั้งนั้น และจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมซ้ำอีกในตอนนี้ แต่เรื่องในตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าก็คงจะเป็นแบบที่ดิอาโบพาตัวเขาไปแล้วอัดสั่งสอนเขาอย่างแน่นอนสำหรับดิอาโบแม้แต่คนของเขาเองเขาก็จะไม่แสดงความเมตตาต่อใครก็ตามที่กล้าเพิกเฉยต่อพลังของเขา และเวนอมก็ดูเหมือนเป็นคนที่รู้วิธีตอบสนองกับสิ่งนั้น ดังนั้นเหมือนเขาจะทำได้ดีในอนาคต ยังไงก็ตามยังมีอสูรอื่นที่ได้รับพรอีก อันที่จริงเดิมทีร่างกายของพวกเขาถูกสร้างในถังเพาะเลี้ยงของรามิลิช และผลที่ได้รับจากพรในตอนนี้คือ ปีศาจร้อยตนนี้พัฒนากลายเป็น Demon Knight อัศวินอสูรระดับสูง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับ Demon General แม่ทัพปีศาจชั้นสูง แต่อัศวินปีศาจเหล่านี้ก็ได้รับพลังที่จะต่อสู้กับปีศาจชั้นสูงได้ กลายเป็นนักสู้ที่ดุร้ายที่สามารถฆ่าปีศาจที่อยู่ข้างบนขึ้นไปได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว พูดตรงๆก็คือพวกมันมีสเปคสูง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าดิอาโบจะไม่สนใจพวกเขาเลย และให้พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นลูกน้องของเวนอม การรักษาตำแหน่งและการที่จะทำให้ได้อยู่ใกล้ๆผมอยู่ตลอดนั้น ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดิอาโบ ในช่วงเวลานี้ผมแน่ใจแล้วว่าดิอาโบนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แม้ว่าการวิวัฒนาการจะแซงหน้าผมไปแล้ว แต่ดิอาโบก็ยังคงเป็นดิอาโบ และงานฉลองพิธีกรรมวิวัฒนาการก็จบลงอย่างสมบูรณ์ด้วยความรู้สึกเช่นนั้น มันช่างเป็นเรื่องดีที่สามารถจบลงได้อย่างสงบสุข อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ งานเลี้ยงยังไม่จบ ผมเรียกคนอื่นๆทั้งหมดมา พร้อมกับคุยกับพวกเขาอย่างสบายๆ และขอบคุณพวกเขาที่ทำงานที่หนัก จากนั้นก็บอกคนทั้งหมดที่ยังไม่ได้ดื่มมากจนเกินไป ให้เตรียมพร้อมกับงานฉลองที่จะมีต่อ สนุกให้เต็มที่กับงานฉลองในวันนี้ และคราวหน้าก็จะสนุกแบบนี้อีก น่าเศร้าที่คุณย่าเจน และเผ่าสองปีกได้กลับไปก่อนแล้ว พวกเขาบอกผมด้วยใบหน้าขอโทษว่ามีเหตุฉุกเฉินกระทันหัน และทันทีที่พิธีการสิ้นสุดลง พวกเขาก็รีบกลับ ครั้งหน้าผมต้องไม่ลืมจัดตารางที่พวกเขาสามารถเข้าร่วมได้ตามอัธยาศัยด้วย มีคำที่กล่าวไว้ว่าที่งานเลี้ยงก็ต้องมีการเมาไม้ นั่นก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นกัน ยังไงก็ตามคนอย่างฉันก็ไม่เหมาะสมกับท่านเบนนิมารุหรอก ฉันรู้เรื่องนี้ดีมาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ไม่ เจ้าก็สวยเหมือนกัน ก๊อปอ่ะ ดูสิ ข้ายังถูกฆ่าโดยอัลบิส ผู้ที่ข้าหลงรักเลย อสูรนั้นชอบผู้ที่แข็งแกร่ง และจะต้องอยู่ในระดับเดียวกันกับตัวเอง หรือมองหาผู้ที่แข็งแกร่งกว่าในฐานะเพื่อนร่วมงาน หากข้าแข็งแกร่งพอ ข้าจะแต่งงานกับกี่คนก็ได้ มันควรจะเป็นเช่นนั้น แต่ข้า ท่านฟราบิโอ ท่านยังแข็งแกร่งไม่พออีกหรือ หากข้าแข็งแกร่งกว่านี้ ข้าก็จะสามารถเข้าไปอยู่ระหว่างสองคนนั้นได้เช่นกันใช่ไหม เรียกข้าว่าฟาบิโอเฉยๆเถอะ เจ้าน่ะแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว เทียบกับของข้านี่สิ เลวร้ายมาก เจ้านั่นข้าไม่สามารถชนะมันได้ ไม่มีทาง ไม่ ไม่หรอกท่านฟาบิโอ ถ้าอย่างนั้นโปรดเรียกข้าว่ากอบอะเช่นกัน อือฮึกอบอะ ฟาบิโอ เฮ้ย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  ผมทนดูไม่ได้แล้ว ผมเป็นผู้ใหญ่พอ เพราะฉะนั้นผมจะไม่โกรธ แต่นี่ก็ไม่ใช่ที่สำหรับให้พวกนายไปเดทและทำความรู้สึกดีๆกันนะ อย่างไรก็ตาม ผมพูดไม่ออกว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับทั้งสองคนที่ถูกทิ้งมาเหมือนกันหรือเปล่า ความรักนั้นช่างเป็นสิ่งที่ประหลาด งานเลี้ยงจบลงด้วยความรู้สึกที่ว่าค่ำคืนทั้งหมดผ่านไปได้ด้วยดี ดังนั้นจอมมารใหม่จึงถือกำเนิดขึ้นในประเทศของเรา ตามหลักการแล้วพวกเขาไม่สามารถเรียกตัวเองว่าจอมมารได้ แต่ในความเป็นจริงประเทศของเรามีถึง 9 คนที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา แล้วมีความสามารถเทียบเท่ากับระดับจอมมาร และยังมี 3 เสาหลักแห่งจุดเริ่มต้น ตราบใดที่ไม่มีอันตรายร้ายแรงเกิดขึ้นในอนาคต เราจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้สำหรับ 12 คนที่ได้รับตำแหน่งลอร์ดนั้น ผมคิดว่าผมจะเพิ่มชื่อให้กลายเป็น 12 Platon Lord 12 ลอร์ดผู้พิทักษ์ ถึงแม้จะมีหลายคนที่ได้รับตำแหน่งทับซ้อนกัน เช่น 4 จตุรเทพราชัน หรือ 10 หัวกะทิแห่งเขาวงกต แต่การได้รับการแต่งตั้งเป็น 12 ลอร์ดผู้พิทักษ์อย่างเป็นทางการนี้ ก็ยังคงได้รับความสำคัญที่สุด เพราะว่าตำแหน่งนี้มีความแตกต่าง อันที่จริงผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมารนั้นยืดอายุขัยของเขาออกไปอย่างไม่มีขีดจำกัด ดังนั้น 12 ลอร์ดผู้พิทักษ์นี้จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแบบถาวรในอนาคต และสิ่งที่ผมปรารถนากับการพัฒนานี้ ก็คือการให้พวกเขาปลดออกจากภาระประจำวัน และสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงระหว่างการเกิดสงคราม หรือเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้น ริกุรุและริกุรุโด รวมถึงผู้บริหารคนอื่นๆ เช่นกอบตะและโยไมต่างก็มีขีดจำกัด จะต้องมีผู้ใต้บังคับบัญชารุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และการปฏิบัติต่อพวกเขาให้แตกต่างจากพวกผู้บริหารที่ทำงานมาตั้งแต่ต้น ซึ่งจะเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่สามารถสรุปได้ทันทีในขณะนี้ และผมคิดว่าจะเป็นหัวข้อครั้งถัดไปในอนาคต และเจ้าฮอบกอบบินที่ทำให้ผมยุ่งอยู่ตลอดเวลา เจ้าเด็กคนนี้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกเริ่ม และผมไม่คิดว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ขนาดนี้ หมาป่าอสูรของกอบตะและรันก้าเหมือนเป็นการเล่นผิดกติกาที่แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยวิธีนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้วิวัฒนาการและไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่คำอธิบายของผมนั้นก็สามารถบอกได้ว่าการวิวัฒนาการในพรสวรรค์ของเขานั้นได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อได้รับรางวัลนี้ตำแหน่งของกอบตะก็ถูกกำหนดเช่นกัน เขาได้อยู่ใกล้ชิดผมมากกว่าตำแหน่งผู้บริหารคนอื่นๆแน่นอน และนั่นก็ดึงดูดความสนใจจากฝูงชน กอบตะอาจได้รับรางวัลที่ดีที่สุดโดยบังเอิญ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นแพร่กระจายออกไปทั่วโลก ชื่อของผมก็ได้กลายเป็นที่รู้จักในนาม จอมมารผู้ปกครองแห่งเหล่าอสูรริโมรุ ผมตระหนักว่าจะต้องตั้งใจทำงานอย่างหนัก และยอมรับชื่อเล่นใหม่นี้ด้วยความเต็มใจ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 14 บทที่ 1 พาร์ทที่ 5 จบบท 1 คลิปถัดไปก็จะเป็นบทคั่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าบทที่ 2 สำหรับคนที่ถามถึง 4 ราชามังกรนะครับ จะอยู่ถัดไปจากบทคั่นนะครับ เป็นบทที่ 2 นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าราชามังกร 4 ตัวนี้ครับ พอได้รับการตั้งชื่อก็กลายเป็นคนอย่างเท่เลยครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ